รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
จะไปหามันอยู่ดีแล้ว
มันไม่น้ำล่างเนาะ ดำกระซ้ามันเป็นอย่าง
แม่มันสิฝันหลายอย่างเรื่องนี้โอ้นางบางนี่เนาะ
โอ้
ลมลมลม
โอ้จมแล้วเลย
จับพี่เทพ
ก็ไม่ต้อง
จมเลย ทีนี้นี่
เอาไปเอาไปเอาขาออกเลย
เลือดขึ้น
เอามันถือ
โอ้ยมันบ่เถียงไว้เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอาว่างกระสู้เที่ยงๆเลยดิ
จับไหม
เอาก็เอามองหอนๆนี่เลย
พูดเรื่องดีกว่าเขาโดนเนาะ
เอาเทียบขาตัวน้องเดือดแล้วก่อนเทียบ
เดียด
ตาเรียนน้ำ
ตัวว่ามาเท่งหยา
ขาเดียวเลย
คมกับบักได้หนึ่ง
ไปหมอมาไปหมอมาหาไป หมอมาเดือดก่อนเร็ว
มันออกหรอก
ออกแล้วว่าออกกระจายมันน่ะ
เอาขามาใส่เสียวขึ้นไปไว้ทาง
ไอ้
กระโหลกนี่เนาะขาหมู
เอาซีนเปลี่ยนนะสิเอาซีนเปลี่ยนเอาเลือดมันเนี่ยเสียเลือด
จอเลือดมัน
เฮ็ดเลือดแป้งเขาเฮ็ดแนวอะไร
โอ้ยเฮ็ดไงเดียว
บ่
น้ำไม่หลาย
จอเอาเหลือมาก่อนยังสารไง
นี่
ขาหมูครับ
ห่วยไปหมอมันห่วย
เอาหน้าขา มันเดี๋ยวดิ หมอ
พี่อยู่กับพันไทย
เอามีดมานำเลยมีดฟัน
ไปกันไป
ฟังต่อนะพี่ตีนนี่
ตัวกินมึงกับตัว
ไม่เบิด ผมจะได้ที่
แห้งหมูเป็นโตมันบ่ถือ พ่อ
คนทั้งไว้ขึ้นมาใจ
ลายนี่ นี่แหละอยู่ในอันข้าวสดกินเลย ไทยบุญ สดกินเลย
มือแรกนี่นะมือบักเทพคือทอดเมียแห้งสดมือมันกินเลือดสด
กระปาดอันนั้นที่กระปาดไข่ล้างไหเราก็ขัด
นั้นบ้างเลยมือแรก
แม่นจังว่าแฟงข้าวนอนอยู่ซื้อแล้ววะ
บ่ไหลเลย
เดี๋ยวมาไปมา ไปมานี่ เดี๋ยวเขาเนี่ยตาใจเย็นเนี่ย จริงเนี่ยเว้ย
ขาหมูด้วยพี่ติ
เดี๋ยวมัน
เสียปลากำลังเรียนไปเอาเถอะ
เอาเลย
แห้งเนี่ย
มันหล่น
คือเรื่อง
มาเลยไอซี แกไอซีใส่แข็งเหรอ
ใช่
ไอ้นี่เพื่อนในที่น่ะซีใส่แข็ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราเข้าเนี่ย
มาเร็วเร็ว
ถือดอกมันถือปลายมัน ถือจนขามันอยู่หัวใจ
หยองมันแน่นอยู่บ่ขายอยู่ได้หรอก
ตักเลยเทตักเลย ตักเลยบ่ก่อน
มันมีเฟซอยู่เทียบตายเทียบลงเฟซไปหาเมียเนี่ย เพิ่มพลังกันเสียวเมียใหม่
โอ้ย
บอกน้องกิน
โหบ่น้ำ
ทางเตะกินหมูเด้อ
โอ้โห นั่งก็ได้ โอ้ก็บักซ่าหัวจะเจ็บ
เอาอีกอีกเทียบเรียกอีก
ว่าลูกเดียว
ว่างกันนะ
ดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปเว้ย
เมื่อเนี่ย
ตก
บ่ใส่ใส่อยู่
งุ้มลงอยู่ งุ้มมาถั่วต้อง
งงเถอะตรง
เอาที่ถั่วเข้าไป
โอ้
ได้เอาถั่วมา
เอา
อีจุดลาบ
ขาหมูดู
ขอว่าก้อยบักหน้าขอว่าเฮ้อกับเพิ่นต้ม แม่นก้อยบักหน้าว่ะ
เอา
บ่
หน้าก็บ่อึด
อีกอีกกัน
โอ้ยก้อยบัก บ่เด้กับเพิ่นกับเบิ่งเฮาดิเด้
วันเนี่ยมัน อยู่นี่วัน
โอ้ยเหี้ยดิ
เออ
อืม
กินด้วยเนาะคนมาอยู่ตรงคนเดียว
อืม โอ้แม่งมัน
มากะมั่งมาเนี่ย
บ่เฮ็ดของดัก
บ่แล้วเอา
ต้องไล่ไล่ต้อง
ถ้วยหม้อก็ได้
ไล่
เนี่ยปูบ่
เสือกเนี่ยเสือกมึงไปเอาคือบ่มาเขียน นี่
โอ้ย
ไอ้กัน
อาจจะมึงเนี่ยไป
อืม เนาะ
ดังหน้านี่พอ
เนาะมา
เนื้อ
อืม
มึงเนี่ยโอ้ เอาหลอมาเอามา
เราเอาเรามาให้เพิ่นนี่ ข้าวแห้ง จัดลงไป เร็วๆ เอาให้กูนะมันเนี่ย
ยิบเลยอยู่หัน
ว่า
ยำปวดปวดอยู่หันอยู่ขนาด
เอาอีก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 
แหลกๆว่า
เอาเปียกแหลก พ่อ
แหลกหอดเอวบ้าง
ปีกแดกมีคน
เปียกแหลกหอดเอว อืม
คิดอยู่อ่ะ
โอ้มึงละกูบันกูเทแล้ว กูเทแล้วกูเทยาพันกับ
ตัดบ่มีบ่น้ำมันนี่กูเอง
ฮะ
แต่ว่าไฟเลย
ไปตัดแตกบ่มีบ่
ตัดเด็กก็บ่มีบ่น้ำมันมีอยู่มีอยู่ ขนาดหมกเออน่ะดิก็ใบไฟเบอร์น่ะเออ เอามาอย่างนี้เด้อครับ
สูบยานี่
ไอ้หนุ่ยไอ้หนุ่ย
ตันออกไป
โอ้ย
ต่อเฮ็ดต่อเฮ็ด
โอ้กูได้สดอยู่บ่อัน
ไล่สดไล่เซ็ตไม่ใช่อีกเลย
เอาเถอะ นี่ดิ
นี่บ่ว่าจะอีหยังเลยหน่อยก็กิน
พี่กูกิน
เขาบ่อยากหลายปานใดกูมาหาหมู
ดีกันนะ
บ่หน่อยได้บ่
ดีกันนะ
เรื่องหน่อยบ่หน่อยได้หมูนี่
ตัวไหนก็ใส่มือจัง
เกลือรอดบ่ได้ทำไรพ่อ
2,700 2,800
2,700 50เอาเฮ็ด2,800
แล้วบ่อิ่ม
ต้องลงโต
พูด
นั่นก็อย่าง
ต้องไปถามมีในโอ่งออกหมดอ่ะ
อย่างนี้วงก็มี
แบ่งไว้ไว้หันเฮา
ว่ามันสิมาเฮ็ดบ่ได้กินแรงเฮ็ดให้หยังมาลบ
มันจะคำ
อืม
ไปเอามันกิน
โอ้ยแกตายข้างนั่นน่ะ
ฮะ
อืม
แรง
โอ้ยเนี่ยพวกเขาไม่เห็นแต่ว่าลูกเมียบ่ให้กินบ่หรอวะ
กูมาแล้วว่าหมูตัวทอหมาออกลูกไม่ไม่นี่เนาะ โอ้ย
โอ้ยบักกอนมัน
เดี๋ยวเอาเนี่ยสันเอาเลย
แม่นอีพ่อเป็นหยังวะ
บักกอนมันแหงเอามาสามตัวคนตัว
แล้ว หิวมาบ้านหิวไก่ไว้
ฮะ
ว่าเอาไก่หน่อยมาว่า
กินกินพอกินกิน
อืม
โอ้ยบักกอน
คุณยางไปนะคุณ
บักกอนมันแหงเอามาสามตัว
เออมันจังคือ
เราเอาไปพุ่นเราไปข้างนอกพุ่นไว้
เอาเราก็ตั้งหนอง
เราไปข้างนอกมันแตกทิมมันยังหรอก
ใครไปเอาบักหนาว ไก่บ่อน
ไปมือย่างไปมือย่าง
เมื่อย่างเราบอก
เอาอย่าง
ไม่จะบอกเห็นโทรศัพท์ที่ว่าไปเมื่อย่าง
อย่างเดี๋ยวอย่างมันต้องเอาเตาออกมาข้างนอกเลย
เอามาข้างนอก
มันจังสั่นใจ
เออเดี๋ยวไปข้างในแห่งเก่า
ที่แยก
เดี๋ยวน้องตะพวนไปทางนี้ประมาณ50 กิโลก็เลี้ยวเขา
โอ้ย
ฮะ
มัน
เออ
โอ้ย ไปหมดที่แยก
เอามากออกไปเลยเอา
เขาว่าอยู่หุ่นอยู่บันห้วยไผ่หุ่นทางวัดประโพงหุ่นมันจังซื้อแข็ง
โอ้ย
เออ
แจ้งเขามันข้ามวัดพระโพงอ่ะสิมาสอบมันข้ามเลยนะด้าน
เออ
หมู
นั่นน่ะเขาว่าจังซื้อแข็งนี่ก็ไปแยกของตะพน50 เมตรก็เลี้ยวเข้าไปจังสั่น
จอ
บ่เห็นเลยว่านี่ก็รุบทุน
กูเลย